สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราก็จะพามาเจอกับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ ก็คือเป็นคันนี้เลย คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ V รุ่นท็อปนั่นเองนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และคันนี้ก็ยังคงเป็นตัวโฉมปัจจุบันนั่นเองเนาะ ก็คือตัว V เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดเนาะ ที่สำคัญคันนี้นี่เป็นรถใช้น้อยนะคะ แล้วก็ได้แถมฟรี ก็คือเดี๋ยวอันนี้ให้ดูก่อนเนาะ ก็คือได้แถมฟรีตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเป็น แม็กของตัว Legender พร้อมยางใหม่ด้วยนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางร้านของเรานะคะ ก็คือเป็นคนซื้อมาแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านั่นเอง อ่า คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากระจังตัวรถกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ คันนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นตัวใหม่เนี่ย ตัวไฟของเขาก็จะมีความเรียวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเส้นตัว แอล อี ดี อยู่ด้านหน้าเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเรดาร์เนาะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยเขาก็จะมีมาให้นะคะ คันนี้เป็นสีที่แบบดูแลรักษาง่ายมากๆนะคะ ก็คือเป็นรถสีเทานั่นเองเนาะ ใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยเนาะ ที่สำคัญคันนี้ยังคงเป็นรถที่ติดสีเดิมตั้งแต่ป้ายแดงด้วยนะคะ อ่า แล้วก็คันนี้ ตัวใหม่เนี่ยตรงหน้ากระจังตรงเนี้ยเขาจะเป็นความแบบสีดำนะคะ สีดำเงามาพร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้เลย ที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้พร้อมเลขทะเบียนสวยด้วยนะ หนึ่งแปดห้าแปด นะคะ มีแปด แปด ก็คือเลขเงินเลขทองเนาะ อ่า คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างกันบ้างนะคะ มาดูเส้นสายของตัวรถเพิ่มเติมกันเนาะ อ่า คันนี้นี่ต้องเรียกว่าใครหาอยู่นี่ก็คือคุ้มนะคะ เพราะว่าคันนี้เองเนี่ย warranty ศูนย์ก็ยังอยู่นะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะ ก็คือยังไม่ครบทั้ง หนึ่งแสน กิโล และยังไม่ครบทั้ง สาม ปีนะคะ ยังคงมี warranty ศูนย์โตโยต้าอยู่นะ อันนี้พาดูใกล้ๆก่อนก็คือ ถ้าเป็นแม็กตัวเดิมของเขาเนี่ย มันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เออ เป็นสี เป็นสีเงินค่ะ ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถ เป็นสีเงิน ทั้งหมดเลยเนาะ แต่ว่าพอเป็นตัวแม็กของ Legender เนี่ย เขาจะเป็น ทูโทนนะคะ ก็คือเป็นสีเงินตัดกับสีดำแบบนี้ แล้วก็เป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยได้ยางใหม่ด้วยนะ อ่า ยางใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือยางอันเนี้ย ยางและล้อแม็กอันนี้นะคะ เป็นของที่ถอดออกจากตอนป้ายแดงเนาะ ซึ่งยางเองเนี่ยวิ่งใช้งานไปเนี่ยยังไม่ถึงหมื่นกิโลนะคะ ก็คือมีการถอดออกมาเราก็เลยไปซื้อมาแต่งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าของเรานั่นเอง และก็คันนี้นะคะกุญแจอยู่ในระยะเนี้ยก็สามารถกดเปิดปิดที่ประตูรถได้เนาะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวรถกันเนี่ย หญิงจะพาดูตรงนี้นิดนึง ปกติโตโยต้าไม่ได้ให้นะคะ เดี๋ยวหญิงปลดอันนี้ก็คือล็อกรถนะคะ เป็นตรงนี้จะพับให้อัตโนมัติเนาะกระจกมองข้างพับให้อัตโนมัติ ซึ่งปกติโตโยต้าไม่ได้ทำให้นะคะ คันนี้ก็คือใส่มาเพิ่มแล้ว พอปลดล็อกรถ กระจกมองข้างก็จะออกอัตโนมัติแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ คันนี้มาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดทั้งสี่บานเลยนี่ และคันนี้นะคะก็เป็นมือเปิดโครเมียม แล้วก็มีใส่ตัวกันรอยเล็บมาให้แล้วนะ เป็นของ Toyota Fortuner แบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน และคันตัวนี้นะคะ ก็คือคันนี้เองเนี่ยเป็นตัวโฉมใหม่เนาะพอเป็นโฉมใหม่เนี่ยภายในเบาะของเขาจะเป็นสีออกดำๆนะคะ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดง แล้วก็ให้เป็นเอ้ยขออภัยค่ะ เป็นเดินด้วยด้ายขาวเนาะแล้วก็เป็นเบาะสีดำให้มาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปตัว G นั่นเองมาพร้อมเบาะไฟฟ้าคู่เอ้ยขออภัยค่ะตัว V นะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้แล้วเนาะแล้วก็คันนี้มาพร้อมด้วยนี่ผ้ายางลาย หก ดี เข้ารูปเข้าเซตกันเลยนะ ก็คือเป็นสีดำด้ายแดงแบบนี้นะคะ แถมให้อีกหนึ่งชุดเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกัน นี่เลยนะคะ ภายในนี่คือต้องเรียกว่า กริบมากจริงๆนะ คันนี้เป็นรถบ้าน เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวเลย เดี๋ยวหญิงจะสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังเนาะ คันนี้ก็เป็นรถที่มีการ เช็คศูนย์ตลอดเหมือนกันนะคะ ซึ่ง Toyota รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้เป็น book service เนาะ แต่ว่าจะเป็นป้ายห้อยคอลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูก่อน ก็คือเขาเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนี่ นี่นะคะก็คือนี่สองหมื่นกว่า สามหมื่นกว่านะคะสี่หมื่นกว่าแล้วก็ห้าหมื่นกว่าเนาะ คันนี้รุ่น top option ก็คือจะมาให้ครบหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์พร้อมกัน เลขไมล์คันนี้เนี่ยตอนนี้เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ห้าหมื่นกิโลเท่านั้น ห้าหมื่นแล้วก็หลักร้อยนะคะห้าหมื่นหกเก้าสามนั่นเอง ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะเข้าศูนย์อีกทีนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะคะ ซึ่งคันนี้เองเนี่ยใช้ได้อีกโดยประมาณ เจ็ดพัน กิโลนะคะ ค่อยเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่เลยแล้วก็คันนี้รุ่นท็อปเขาก็จะมาพร้อมด้วยพวงมาลัย multifunction แล้วนะ เป็นพวงมาลัย multifunction ซ้ายขวาเลย มาพร้อมด้วย cruise control ด้านล่างนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลอกออกเนาะเดี๋ยวหญิงดึงให้ดู อันนี้เป็นตัว cruise control นะคะ แล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมด้วยตัวนี้ด้วยเกียร์ Paddle Shift นะคะ ซ้ายขวาเลย สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลย นี่นะคะ แล้วก็หน้าจอของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัติให้แบบนี้เลย มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่เสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้เหมือนกันนะคะ ภายในจะเป็นลายไม้ออกเป็นโทนสีออกคมเข้มๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นที่วางแก้วได้เนาะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นี่เลยนะคะ แล้วก็มีระบบในเรื่องของการรักษาการลื่นไถลใดๆให้ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นโหมดแล้วก็เป็นโหมดให้เลือกสองจุดนะคะ แล้วก็ตัวกุญแจของเราเนี่ยมาพร้อมด้วยกันสองชุดนะคะ แต่ว่าวันนี้หญิงหยิบมาแค่หนึ่งชุดเนาะ แต่ว่ามีกุญแจทั้งสองชุดนะคะ
คู่มือการใช้อะไรอยู่ครบนะ
นี่เลยค่ะ ส่วนของเอกสารที่ออกมาจากของป้ายแดงเนี่ยก็คือยังอยู่ครบนะคะไม่ว่าจะเป็น
คู่มือการใช้อยู่ครบนะ
คู่มือการใช้งานใดๆนะคะ อันนี้เป็นคู่มือระบบนำทาง อันนี้เป็นตัว คู่มือการใช้รถนะคะ ก็คือเอกสารที่ป้ายแดงให้มาเนี่ยก็คือครบหมดเลยเนาะ และคันนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือรุ่นท็อปตัวอันนี้นะคันนี้นะคะ ก็คือเขาจะให้มาพร้อมด้วยกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติแบบนี้เลย ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้มานะคะ มีที่เก็บแว่นแบบนี้ด้วย
ไฟเป็น แอล อีดี
แล้วก็ไฟในห้องโดยสารตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ แอล อี ดี นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาตัวนี้จะเป็นไฟธรรมดาไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะ
ม่านบังแดดก็จะมีไฟ
นี่เป็นไฟในเก๋ง และก็คันนี้เป็นตัวม่านบังแดดของเราซ้ายขวาจะมาพร้อมด้วยไฟนะคะ มีไฟให้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นตัวเออเป็นคันที่เป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะไม่ได้ให้มาเช่นกันนะคะ ก็จะไม่ได้ให้มาเช่นกันนะคะ ภายในห้องโดยสารก็จะสวยกริบ แบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว cool box ที่ที่หญิงเคยแจ้งแล้วนะคะว่า Fortuner เองเนี่ยเขาจะมีช่องเก็บเย็นให้กับเราด้วย ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ แล้วก็ด้านข้าง เดี๋ยวพามาดูด้านข้างคันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมด้วย Engine Start แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวระยะของตัวเซ็นเซอร์นะคะ เป็นตัวปิดเซ็นเซอร์นั่นเอง แล้วก็คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นออปชั่นรุ่นท็อปถึงจะให้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ได้ให้เช่นกันเนาะ อันนี้เป็นฝาถังน้ำมัน อันนี้เป็นฝากระโปรงหน้ารถนะคะ แล้วก็ รถยนต์คันนี้ก็คืออย่างที่หญิงแจ้งเลยนะคะว่าคันนี้เองเนี่ยติดสีเดิมตั้งแต่ตอนป้ายแดงเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นในเรื่องของตัวปรับกระจกมองข้างของเรา แล้วก็อันนี้เป็นกระจกสี่บานนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถปิดได้เนาะ อ่า คันนี้ เป็นรถที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารคือเรียบร้อยมาก ตัวเบาะเนี่ยไม่มีรอยยับใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเบาะที่คนที่คนใช้นั่งเยอะที่สุดนั่นเอง ก็คือเป็นเบาะคนขับนั่นเองนะคะ แต่ว่าเบาะยังอยู่ในสภาพกริบมากๆ ไม่มีรอยย่นของตัวเบาะใดๆนะคะ ไม่มีรอยย่นของตัวหนังใดๆเลย นี่นะคะ คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันนั่นเองนะคะ เป็นตัวโฉมปัจจุบันนั่นเอง ภายในก็จะมีความหรูหราพรีเมียมแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ของแต่งใดๆของคันนี้ก็มาให้ครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในห้องโดยสารของเรา ที่เอ่อของทางศูนย์โตโยต้าเนี่ยเขาก็มาให้มาครบครันอยู่แล้วเนาะ แล้วก็มาพร้อมด้วยพยางค์เข้ารูปแบบนี้นะคะ อันนี้ที่กล้องแพนอยู่เนี่ยก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ เป็นที่ชาร์จแบต ซึ่งอันเนี้ย ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นปลั๊กไฟบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นแบบลักษณะของปลั๊กไฟบ้าน จริงๆ Fortuner เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ให้เป็นปลั๊กไฟบ้านมาแบบนี้หญิงถือว่าสะดวกสบายมากๆนะคะ ซึ่งหลายๆรุ่นบางบางยี่ห้อก็ยังไม่ได้ให้ อันนี้ใช้งานได้จริงนะ เพราะว่าบางทีเวลาเราเดินทางเนี่ยเราก็ ไม่ได้พกแบบว่าสายที่เป็น ยู เอส บี ใช่ไหมคะ มันจะเป็น เพราะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นลักษณะของ ยู เอส บี ซี หัวมันจะเล็ก ซึ่งมันไม่สามารถเสียบกับตัว ยู เอส บี ทั่วไปได้นะคะ อ่า นี่เลยนะคะ คันนี้รถสวยมากๆ เป็นรถบ้านมือเดียว ได้ล้อแม็ก Legender แบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้เองมาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้า ไฟท้ายของโฉมใหม่เขาจะเรียวๆแบบนี้ด้วยนะ นี่ ให้ดูฝาท้ายไฟฟ้าก่อน นี่เลยค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็คือใช้กดได้ทั้งที่กุญแจนะคะ ที่คอนโซลด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ที่ตรงฝาท้ายไฟฟ้าเลยนะคะ มีให้กดหลายจุดเลย นี่เลยค่ะ ภายในห้องโดยสารกริบมากๆ พยางเข้ารูปของเราเนี่ยก็จะมาถึงด้านหลังตรงนี้เลยนะ ก็คือคุมปิดให้มิดหมดเลยนะคะ ตรงแถวสองเนี่ยก็มีให้หมดเลย แล้วก็เครื่องมือแม่แรงประจำรถยนต์ที่ให้มาตั้งแต่ตอนป้ายแดงเนี่ยก็คือยังอยู่ครบหมดนะ ยังอยู่ครบหมด อ่า ยังไม่เคยเอาออกมาใช้ นี่เลยค่ะ ที่หญิงเห็นเนี่ยก็คือภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่มีไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนใดๆนะ แล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ ตัวฝ้าเพดานใดๆเนี่ยก็คือสะอาดสะอ้านหมดเนาะ หัวน็อตเดิม ตะเข็บเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมหมด อ่า เดี๋ยวเราจะไปฟังในส่วนของราคากันนะคะ คันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของราคาพิเศษกันเลยดีกว่า คันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าใครได้ไปเนี่ยเป็นรถใช้งานที่คุ้มมากจริงๆ ที่สำคัญคันนี้เองเนี่ยก็ยังคงสามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ คันนี้เนี่ยราคาปกติก่อนที่จะจัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทเนาะ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับหญิงก็ต้องเป็นราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นเหมือนเดิมเลย วันนี้ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีก็สามารถจะเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิม หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนคร่าวๆอยู่โดยประมาณ สองหมื่น กับหลักร้อยอ่ะ อันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าหากคุณลูกค้าอยากจะผ่อนถูกลงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เยอะเท่าไหร่เนี่ยเรทผ่อนต่อเดือนของเราเนี่ยก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หากคุณลูกค้าซื้อสดกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเราเนี่ยไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเน็ตเป็นราคาพิเศษที่หญิงแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าเนี่ย จะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเราเช่นเดิมเลยนะคะ แล้วก็พอหลังจากทำเรื่องล็อกรถเสร็จเนี่ยเรามีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน หลังจากไฟแนนซ์ผ่าน เรามีบริการจัดส่งมอบรถให้เช่นกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะ นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มียอมแมวนะคะ ก็ต้องที่นี่เลย สิบเก้า โพธิ์สีทองรถมือสองนั่นเอง และสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันไปในวันนี้เนี่ยก็คือใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานเนี่ยก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลย ยังไงเนี่ยวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย